คราวนี้เรามาใส่รายละเอียด ของ class Parser ของ แอล แอล วัน ที่เราเขียนแบบในเชิง OOP ก็คือว่าเราเน้น เพื่อที่จะคิดถึงการเขียนแบบ OOP มากขึ้น เอาเข้าเรื่องเนาะ เราให้เป็น method run เพื่อที่จะ ซึ่งจริงๆ method run นี่ก็คือ อัลกอริทึมนั่นเอง แอล แอล วัน นั่นเอง เอาเรามาทบทวนกันหน่อย อัลกอริทึมก็ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะ push เจ้า dollar sign ซึ่งเป็นสัญลักษณ์จบ เข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็ push first เขาเรียกว่ายังไงนะ ตัว start symbol ของ grammar นั้น เข้าไป หลังจากนั้นก็จะมา เจอ while loop ซึ่ง while loop นี้ก็สิ่งที่ต้องทำก็คือ ไปค้นหา ว่า top top of stack เมื่อได้ top of stack มาแล้วก็เอา top of stack เนี่ย มาถาม ว่า top of stack เนี่ยเป็น non terminal หรือเปล่า หรือไม่อย่างนั้นก็ top เนี่ยก็อาจจะเป็น terminal ใช่ไหม ถ้าเป็น non terminal ก็จะขอ grammar ออกมา จากตาราง แล้วก็กลับ ยัดเข้าไปใน stack เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็น terminal ก็จะพิสูจน์ ว่า terminal ที่อ่านมาจาก input นั้นนะตรงกับ terminal ที่ grammar กำลังให้ตรวจสอบหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันตรงกัน ก็ถือว่า เสร็จไปอีกตัวหนึ่งละ matching ถูกต้องไปอีกตัวหนึ่งละ ก็เข้าไปสู่การตรวจสอบถัดไป โอเค เอาละดังนั้นเราก็จะ เริ่ม โอเค เราก็จะเรียกใช้ input data ใช่ไหมครับ ก็คือ input stream นั่นเอง ก็จะมี stream ตัวหนึ่ง เราก็จะมีอะไรนะ table หรือว่า grammar ตัวหนึ่ง my stack ตัวหนึ่ง ดังนั้นก็ constructor ของ parser เป็นอย่างไร stream ก็จะ input stream ก็จะใส่ input stream ที่เป็น string เข้าไปนะก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป Table ก็เหมือนกับที่ได้ทำไปแล้ว นั่นถึงตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ นั่นเราก็มาดูว่ามันเริ่มต้นอย่างไร เราสร้างตัวแปรสำหรับไว้เก็บตัว top ซึ่งเป็น char นะซึ่งเป็น char ในที่นี้ก็คือเอาเราใส่เป็น char ไปก่อนก็ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง char อีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือโทเค็นที่จะมาจาก stream นั่นเองเรา push สองครั้งแล้วก็เรียก stack แล้วก็ push สองครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ pop ซึ่งก็คือตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ ch เรียกเรียกตัว top ดีกว่าเนาะ นั้นตัว top เนี่ย ก็จะ pop ออกมา แล้วก็จะมาทดสอบจะมาถาม นี่ครับเป็นคำถามที่ถูกใช้ตอนนี้ ถามว่าเป็น terminal หรือเปล่า ไม่งั้นก็ถามว่าเป็น ใช่ถามว่าเป็น non terminal หรือถามว่าเป็น terminal หรือเปล่า ก็เหมือนเดิม ถ้าไม่ใช่ก็ error แต่ถ้า ใช่ เราก็จะ แต่ถ้าใช่เราก็จะขอ grammar rule มา ซึ่งก็ขอมาจาก table ก็จะขอ grammar rule ตัวที่ใช้ก็คือต้องใส่ non terminal เข้าไป ซึ่งก็เป็นชาสองตัวนั่นแหละ มีไหม ตัวแรกก็คือ ตัว top ซึ่งเป็น non terminal ตัวที่สองก็คือเป็นตัว token ซึ่งเป็น terminal จากฝั่ง input เอ๊ะ มาหรือยัง ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ เริ่มอ่านตัวแรก เอาโทเค็นมาอ่านตัวแรก เอาโทเค็นเนี่ยมาอ่านตัวแรก อ่านจากไหน ก็อ่านจาก stream โอเค นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ เราก็ได้มาแล้ว เอาละ หลังจากนั้นก็จะ เอาไปใส่ใน stack โอเคเอาไว้คราวหน้าเนาะเวลาหมดละ เอาไว้คราวหน้าเจอกันครับ